ของขวัญอะไรอ่ะ
ขอบคุณพี่โมดค่ะ
ของขวัญน้องจะกลับแล้วไงนี่ของขวัญน้องจะกลับ
ของขวัญส่งทางกลับบ้านเหรอ
ของของขวัญไปเรียน เอ อ
วันเปิดเทอมบวช
ให้มาส่งทาง
ของวันเปิดเทอม
ขอบคุณพี่โมดหรือยังลูก
วันไหน วันไหนวันเกิดอ่ะ
ค่ะ
วันเกิดวันไหน
ผมเป็นแค่แบะได้แค่แบะ
วันเปิดเทอม
โอ้วันเกิด
เปิดเทอม
วันเปิดเทอม
วันเปิดเทอมโอ้
เออวันเปิดเทอม
วันเปิดเทอม
โอ้ไหนดูหน้ามันคล้ายกันไหม
โอ้หมีก็ได้เอามาคือคนแต่หมีตัวนี้แหม่
โอ้ยเหมือนกันเลย
กินหอดผ้าเขา
<laughs>
กินหอดผ้า
ก็กินว่าเขา
ส่งทางตัวนี้ของขวัญส่งทาง
ป้าเซอร์ไพรส์หนักมาก
ฝัน
ผมมีหม่องใจแล้ว
ดีใจจ้า
เต็มแล้ว
รถอัน
เอา
ใส่
เออ
บอกแม่เมารถหกล้อมาเด้อนี่มาหาบเอานี่
หลังคา
ทั้งที่เอากล้องอันนี้ขึ้นรถ
ของขวัญหลายปะนี่
เออ
นั่งหลังคาครับตุ๊กตาเลย
ป๊าดหมีตัวนี้ตัวใหญ่จังเลย
ขอบคุณพี่โมดนะครับ
อ่า
หมีตัวนี้ทำไมตัวใหญ่จัง
พี่โมดก็หอบใส่รถมาเอาเข้ามา
หอบใส่รถมาด้วยกัน
เอาใส่รถมาได้จังใดก่อน
เออ ของกันหลายด้วยกัน
รถ
หมาเกือบตายแล้วล่ะหมาเจ็บ
ยัดมา
เอ้ย
โอ้ยเพิ่นคือสิดีใจแฮงเนาะได้หมีตัวบัก
คนกับหมีใคร
หมีแม่
ใหญ่
ใหญ่กว่ากัน
เออ
หมีหมีใหญ่
ขอบคุณค่ะแบบไปพัสลีสิ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยกระบอกวางหมีเด้มันกระบอกเต็มรูปแบบตัวกระวางหมีกว่าเนี่ยขอบ
ขอบคุณค่ะ
อ้าวพอดีเพจเจะฟ้าของขอบคุณตุ๊กตาแกแม่เด้อ
แคแบ้ไม่ใช่แคแบ้
สามสี่
ขอบคุณตุ๊กตาหมีแคแบ้จากพี่โมดนะคะ
ให้น้องพี่ให้น้องแพ่แว่ตี
เนื่องในโอกาสอะไรคะ
กลับบ้าน
เดี๋ยวกลับบ้าน
กลับบ้าน
เปิดเทอม
วันนี้หนูทำงานวันสุดท้ายแล้วค่ะ ก่อนจะเปิดเทอมนะคะ
วันเปิดเทอม
แล้วก็เดี๋ยวศุกร์เสาร์อาทิตย์ถ้าวันไหนมันงานอยู่ใกล้บ้านน้องก็จะมาขึ้นเวทีนะคะ
โอ้ยเนาะ
โอ้ยแม่จะใส่ตรงไหนเนี่ย
นี
ตัวใหญ่มาก
่ นี่ที่ระลึก
ตัวใหญ่กว่าแพรวาอีก
เออ ตัวใหญ่กว่าอันแพ่ว่าอีกคนนะ
ขอบคุณพี่โมทนาเบะนะคะ
ตุ๊กตาหมีให้หมีนะคะ ให้หมีน้อย
ตุ๊กตาแคเบ้
ตุ๊กตาหมีใหญ่ให้หมีน้อย
แค่แม่
ไม่ใช่แคเบแคเบ้
เออใครอยู่บ้านแบ่น้อย
แค่แบะเลยเลย